ส่งงานชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ใส่ power รถยนต์ สอง ตัวนะครับ มี mix มี pre รถนะครับ ในตัวเดียวจบเลย ก็ยกไปเสียบ Speakon หนีบแบตหนีบ switching นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้ต่ออยู่กับเบส สิบแปด นิ้วนะครับ เบส สิบแปด นิ้ว สอง ใบ เป็นตู้เบส เอ ที สิบแปด ใส่ดอกโครงหล่อไว้ สี่ อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเสียงกลาง หก นิ้ว สอง ใบนะครับ
โอมาเถิดนากระไรแม่มา โอมาเถิดนากระไรแม่มา เร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่ คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ ขยับ